ผมเปิดไว้18แล้วกันพี่18,000
18,000
ใช่
อ่า
อยากได้สัก 18,000
ขอช่องไฟให้น้องสักหน่อยไหมขอ 15,000แล้วกันพี่
โหหมื่นโอเคนะครับนี่นะครับได้เป็นเหรียญเป็นหลวงปู่ทวดนะครับมีหูนะครับปี08นะครับเดี๋ยวผมจะไปขายตู้ พี่แม็กล่องช้างดูนะครับพี่จ๋านะครับว่าจะขายได้ไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะพี่นะเดี๋ยวเราจะขายได้หรือเปล่านะครับ ผมซื้อมา 9,500 นะครับก็จะ แบ่งพี่เขาสัก10,000 กว่าบาทจะได้หรือเปล่านะครับมาดูกัน นะครับกำลังจะเดินหาพี่จ๋านะครับสวัสดีครับพี่จ๋าสวัสดีครับพี่เนสวัสดีครับ
อ๋อพี่บอยสวัสดีพี่
นี่เลย เอา TikTok เลย
ได้ของเยอะไหมครับพี่บอยวันนี้
ไป ได้องค์เดียวเลยมาขายพี่นี่แหละ
เหรอ
นี่ขายตู้พี่แจ็คเนี่ยพี่จ่ายพอดีปู่ทวด08พี่ชาย
โอ้ย08
ดูนะจะจบเปล่า พระแท้ยังไงก็ขายได้ตู้ไหนก็ต้องขายได้
ครับผม
อะไรครับพี่เนมนะครับนี่พี่เนม
อันนี้ตากบนะพี่เนาะ
ตากลมพี่ชาย
ตากลมเท่าไหร่อะพี่
ผมเปิดไว้18แล้วกันพี่18,000
18,000
ใช่
อ่า
อยากได้สัก 18,000
ขอช่องไฟให้น้องสักหน่อยไหมขอ 15,000แล้วกันพี่
โห15,000โอ้ถือว่าต่อดีนะพี่จ๋าต่อดีนะก็
ครับ
เดี๋ยวพามันขายได้20,000นิดๆอยู่แล้ว20,000 กว่าบาทแหละนะครับนี่เลย
ห้าเนาะ
ขาย15 ผมจบให้
ครับ ได้นะครับ
พูดง่ายๆเลยครับนะครับซื้อมามีกำไรขายนะครับเพิ่งได้เมื่อกี้เดินมาได้องค์เดียวนะครับมาขายพี่จ๋าตู้นี้ซื้อจริงอยู่แล้วนะครับโอเคพี่จ๋าโอนก็ได้พี่นะครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวโอนให้นะครับ
นี่ ของจริง ซื้อง่ายไหมพี่จ๋านี่ซื้อง่ายนะ
<laughs>
ไม่มาหลอกพี่จ๋านะวันนี้ เฮ้ยพระแท้ต้องซื้อใช่ไหมพี่
อ่า ครับผม
พระแท้เราต้องซื้อนี่ อภิชาติแก้วแสงครับ
ครับ
นี่เลย เปิดบิลแรกเลยนะครับได้เมื่อกี้ผมซื้อได้เมื่อกี้เลยแล้วก็เดินมาหาตู้ที่ตู้พี่แจ็คนะครับนี่พี่จ่าอยู่พอดี นะฮะ นะครับจับเองถือเองเลยวันนี้ไม่มีใครเดินตามเลยวันนี้ ดูนะครับ
เรียบร้อยพี่
เฮ้ยรับยอดนี่เลยขอบพระคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับมาเลย
ขอบคุณครับที่แบ่งปันครับ
พี่ไก่สวัสดีครับ
ดีพี่บอยว่าไงพี่
คุณมาดีเฮ้ยโอ้เจอได้แล้ว
ไปทุกที่เขาไปทุกที่
ไปที่จริงเมื่อกี้ก็จริงอยู่ตู้
ยังไงพี่บอย
พี่ไก่เห็นบอกว่าได้เดิมบางมาขอดูหน่อย
อ๋อ ได้ดิพี่บอยสวยเลย
ก็มี FC บอกว่าให้มาถ่ายกับพี่ไก่ด้วยนะนี่ผมมาพาพี่ไก่
จัดให้เลยครับ
พาพี่ไก่มีของอะไรบ้าง
พี่บอยนี่ครับ เดิมบางครับผมเดิมบางนี่
สวยป่ะพี่
สวยจี๊ดเลยพี่รออะไรอ่ะนี่นิยมด้วย
เห็นพี่ลงก็เลยอยากมาดู
นิยมเลยนี้
จมูกโดนนิดนะ
ใช่นิดนึงพี่แต่ก็สวยอันนี้ยังสวยอยู่
อันนี้ไม่กระไหลหน้าเลย
ใช่ เป็นไงของแท้
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
พี่บอยเอา45แล้วกันพี่เอา45,000 บาทพี่
โหดูง่ายเลย
ดูง่ายครับพระเราเล่นกันเราแบบดูง่ายๆกัน อยู่ที่ราคาอย่างเดียว
45,000
นี่นะ
ต่อคำ
อย่าลึกมากนะ อย่าลึกมากได้
ต่อครับ 35ได้ไหม
ขายให้ไม่น่าเลยครับบอก
ใช่ไหม
เอางี้อ่ะมันพระเนี่ยมันมา36เราพูดกันตรงๆเลยดีกว่าขอกันกินขอกำไร 2,000 แล้วกันลงทุนเยอะ
โอ้โหแน่นอน
เอาแบบว่าแบบ
ก็เป็น 38ใช่ไหม
เอาแบบขอกันกินดีกว่าพี่น้องกันง่ายๆ
โอเคพี่ไก่แบ่งมาในราคานี้ผมก็คงต่อไม่ได้อีกแล้วใช่ไหม
ครับเอาแบบว่าให้เราเหลือกำไรเข้าร้าน
ไม่คือเราต่อซื้อนะเราต่อซื้อนะครับ
อันนี้เรา
มีมุม
ซื้อขายกันประจำอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วมุมเนี้ย คือเราไม่ต้องกลัวนะมันจะบอกว่ามันซื้อทำคงทำคลิปเขาซื้อจริงอันนี้ก็ซื้อจริง
ไม่ผมซื้อบุกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงซื้อคลิปแล้วก็
ๆผมกล้าพูดได้อย่างนะที่บอยซื้อพระเนี่ยไม่มีอารัมภบทเยอะก็คือซื้อขายกันเนี่ยเรารู้มุมกันเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วพ่อค้ากับพ่อค้าเหมือนกันเหลือมุมกันคนละนิดคนละหน่อย
38,000ผมจบพี่ไก่
ครับดีลงานพี่ขอบคุณมากครับ
เดียวโอเคพี่
บัญชีเดิมรู้เรื่องเลย
ได้เลยเดี๋ยวโอนให้เลย
น่ารักน่ารักคนนี้
นี่ โอ้สวยนะถือว่าได้นี่นะครับ
สวยสวยครับพระยังสวยอยู่เลย
ทั้งคมจมูกนิดเดียวนะครับถ้าไปโดนจมูกนี่ฟอร์มนี้นี่50,000ผมซื้อนะ
นิดเดียวครับ ต้องซื้ออยู่แล้ว
50,000ผมซื้อนะ
อันนี้มันก็จะมีข้อลดหลั่นลงไปตามภาพพระแค่นั้นเอง
ก็เดี๋ยวโอนตังค์ให้พี่ไก่ขอบคุณพี่ไก่มากครับ
ได้ครับไม่มีปัญหาขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่บอยอุดหนุนกันตลอดนะ
เดี๋ยวโอนตังค์ให้เลยโอนหนุน
หนุนกันตลอด
ซื้อจริงไม่มีตังค์มาให้ใครอยากขายก็ส่งมาได้ครับว่าซื้อจริงไม่จริงส่งมาขายผมได้นะ
ส่งมาได้ เขาบอกว่าไปดูอยากรู้ว่าคนแท้พระแท้ไหมให้ไปดูตอนจ่ายตังค์ครับ
โอเค
ได้ครับ
โอนแล้วกันพี่